ครับสวัสดีครับ ผมจะมารีวิวตัวเครื่อง spectrophotometer นะครับ เป็นรุ่น CS-820N นะฮะ ตัวเครื่องประมาณนี้นะครับ ครับทีนี้เราจะมาดูอุปกรณ์ที่ติดมากับกล่องนะครับ อันแรกก็จะเป็น power ฮะส่วนของ power ก็จะเป็น adapter พร้อมสาย อันนี้ผมเสียบไว้อยู่นะฮะ แล้วก็ส่วนที่2ก็จะเป็น สาย Data ต่างๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีใบ certificate ของโรงงาน มาครับอยู่ในกล่อง แล้วก็จะมีอุปกรณ์ ทางด้าน calibrate นะอุปกรณ์ตัวนี้ที่จริงอ่ะจะอยู่ข้างในจะอยู่ในชั้นข้างในเครื่องตรงนี้นะ ในเครื่องตรงนี้ เดี๋ยวผม จะแนะนำอีกทีนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้ลักษณะเครื่องอีกที ทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องนะ ตัวเครื่อง เรามาดูตรงด้านข้างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงจะมีช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ก็เสียบตรงนี้ ช่อง RS 232 เอาไว้ต่อลิงก์ข้อมูล USB B USB A แล้วก็ power ปุ่ม switch on off ขยับมาอีกนิดนึง ตรงนี้จะเป็นปุ่มวัดนะฮะ เวลาใช้กด manual วัดตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาด้านบน ตัวนี้เป็นหน้าจอ touch screen นะครับ ขนาดประมาณ 6.5 นิ้ว นี่ปรับได้นะ ได้ 90 องศานะครับ นี่ก็จะมีตัวบาร์ค้ำอยู่ ตัวนี้เป็นแม่เหล็ก แบบนี้ แบบนี้นะครับ ถัดมาข้างหน้า ก็จะเป็น ในส่วนของ ช่องในการวัดเทียบสีนะครับ ก็จะมีเอา วัสดุมาทาบตรงนี้แล้วก็วัด ส่วนนี้เป็นตัว stopper นะครับ bracket ค้ำไว้ยึดไว้ ตัวนี้มันจะอีตัวได้ รุ่นนี้วัดได้2แบบ วัดด้านหน้าเป็นพวกผิว งานตัวทั่วไปนะครับ แล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นพวกของเหลว เราก็จะต้องมาเปิดตรงนี้ ตัวนี้จะมีตัวล็อกอยู่เรากดลงเปิด นะก็จะเจอช่องตรงนี้ ในการวัดของเหลว ตัวเครื่องประมาณนี้ มาดู อีกฝั่งหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไป ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้ ที่จริงมันจะบรรจุข้างในตรงนี้ เป็นชั้นข้างในวางตรงนี้เห็นไหมฮะ จะอยู่ข้างในตรงนี้ โอเค ทีนี้เราจะมาลองเปิดเครื่องดูนะครับ เปิดเครื่องดู โอเค ขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดเครื่องดู สวิตช์ on off เปิดสวิตช์ ไม่ต้องขยับอยู่ตรงนี้เลย โอเค เราปรับหน้าจอสักนิดหนึ่ง เริ่มแรกของเครื่องนะครับ เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะเจอหน้าจอ ตรงนี้นะครับ เป็นหน้าจอ username มาจากโรงงานนะ โรงงานเขาจะเซตให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้นะครับ แต่นี่ผมข้ามเลยนะครับ นะ เครื่องตรงนี้ ตอนแรกมันจะให้ calibrate เครื่องนะครับ เราก็ต้องกดต่อไป ทีนี้เราก็จะมาเลือกว่าเราจะวัดของเหลว หรือจะวัดเป็น ชิ้นงานที่เป็นทาสีแบบแห้งแล้ว ประมาณก็ประมาณพวกแบบนี้ สีแบบนี้ สีแบบนี้ ที่เป็นแบบเขาเคลือบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วแห้งแล้วนะครับ เราจะมา test เป็นตัวนี้กันนะครับ เรากดตัวนี้ปุ๊บกดต่อไป พวกนี้เป็นค่าพารามิเตอร์ ซึ่งโรงงานจะตั้งมาให้อยู่แล้วนะ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ภาษาตัวนี้ภาษาเนี่ยจะมีภาษาไทยอังกฤษจีน เราเลือกได้นะครับ เข้าไป setting ได้นะครับ อันนี้ผมเซตมาให้แล้วเป็นภาษาไทย กดไปเรื่อยไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆนะฮะ จนเข้าสู่หน้าเมนูหลักแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยลูกค้าต้อง calibrate เครื่องก่อน โดยการเข้าโหมดตรงนี้ อันนี้ ถอยมาเลยถอยไม่ถอยมานี่ อยู่นี้พอแค่นี้พอ calibrate เครื่อง มันจะมีกราฟิกขึ้นมาแบบนี้ว่าให้เรา calibrate อะไร เราก็จะนำวัสดุที่อยู่กับเครื่องตรงนี้มา calibrate ยกอย่างเช่นตอนนี้มันบอกว่าให้ calibrate การปรับเทียบสีดำตัวนี้สีดำก็ใส่ ดึงออกมา แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แบบนี้ จากนั้นก็กดวัด ไม่ต้องสูงหรอกอยู่นี่เลย อยู่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย โอเค อันนี้ถ้า confirm แล้วกราฟิกตรงเนี้ยมันก็จะหายไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นบอกว่าให้ใส่สีอะไรนี่มันบอกให้ใส่สีขาวเราก็เปลี่ยน ตัวนี้ออก หาสีขาวมา ตัวนี้เพจตัวนี้สีขาว นี่ใส่ วัด รอเครื่องประมวลผลเสร็จ เสร็จแล้วปุ๊บ เครื่องมันก็จะ กราฟิกตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนอีกว่าให้ใส่สีอะไร ปุ๊บ ก็จะเป็นสีเขียว ตัวนี้ ใส่ ทำการกด ตรงนี้กระโดดตรงนี้ แล้วก็ทำการกดวัด ทีนี้วัดแล้วปุ๊บ เราจะมาเทส กดเข้าไปที่ตัวอย่างทดสอบ กดวัด นี่ครับค่าที่ออกมามันก็จะประมาณนี้ โอเคอันนี้คือ การตั้งค่า calibrate เรียบร้อย ครับ ที่เราจะมาทดสอบการวัดกัน สมมติผมมีตัวงานสีนี้ขึ้นมา ใส่ แล้วลองกดไปที่ ตัวเป้าหมายหลักตัวนี้ กดวัด นะ วัดเสร็จปุ๊บกดตัวอย่างทดสอบตัวนี้มันก็จะ เข้ามาอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วก็วัด สมมติเราตัวอย่างสมมติ ใส่ ค่าที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งค่าพวกนี้นะครับ ลูกค้าอาจจะต้องมันเป็นค่าที่ เกี่ยวกับ ลักษณะของ การนำไปใช้งานอันนี้ลูกค้าอาจจะต้องไปศึกษา ดูที่กับว่าค่าแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรยังไงสีได้ไหมหรือไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าค่าได้มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ วัด นี่ฮะค่าถ้ามันได้มันก็จะเป็นอย่างนี้ผ่าน ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราจะบันทึกนะฮะ กดบันทึกค่านี้ได้ก็กดบันทึกตรงนี้ แล้วก็ใส่ ชื่อ ตัวนี้ มีผมตั้งไปแล้วเป็น2ภาษานะคีย์บอร์ดเป็นอังกฤษกับไทยสมมติผมตั้ง สีแดง อย่างนี้ พอเราจะกด confirm กดตัวนี้ค้างไว้นะกด enter นี่ค้างไว้ ปุ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นลง ปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันก็จะหาย ทีนี้เราก็จะเซฟ ตัวอย่างข้อมูล ทีนี้เรามาลองดูรายงาน นี่เห็นไหมครับ สิ่งที่เราเซฟไว้ก็จะอยู่ตรงนี้ เครื่องตัวนี้นะครับสามารถ ตั้งค่า Wi-Fi ได้นะครับ ของ Wi-Fi สำนักงานได้แล้วก็สามารถที่จะ บลูทูธปรินเตอร์เข้ากับปรินเตอร์ได้เผื่อจะปริ้นเอกสาร ตัวนี้ทำได้นะครับ ทำได้นะครับ ระบบของตัวนี้จะเป็นระบบ Android 5.1 ระบบการ Android นะครับ ตัวนี้ ตั้งค่าได้ตั้งค่ายังไงเดี๋ยวผมสอน เราก็มาเราเลือกเข้ามานี่ก่อนก็ได้ครับ เรามาเลือกป้อนให้มันป้อนข้อมูลครับ เนี่ยป้อนข้อโทษ เราเลือก อันนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กดนี้ค้างไว้ แล้วเลือกแป้นพิมพ์ ถ้าแป้นพิมพ์อย่างนี้ปุ๊บเราสไลด์ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าเข้าไปตั้งค่าได้ เห็นไหมครับ ถ้าตั้งค่า Wi-Fi Bluetooth อะไรเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ให้ทำการปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ เพื่อจะได้เข้าสู่หน้าจอปกติ ครับ ทีนี้ จะมาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝั่ง ที่เป็น วัดน้ำนะวัดของเหลว ลูกค้าก็ปลดล็อกตรงข้างหลัง ตรงนี้นะครับปลดล็อก ลงมาแล้วก็ดึงออก ก็จะเห็นว่ามีช่องอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้ ตัวสินค้าเนี่ยนะครับเขาจะแถมตัวภาชนะ ในการใส่ของเหลวตรงนี้นะครับมาให้1ชิ้น เวลาวัดลูกค้าก็นำใส่ตรงนี้ ช่องตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ทำการวัด นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ แช่ไว้ ครับกลับมาดูการวัดของเหลวนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนี่ผมสมมติผมยกอย่างเป็นน้ำเปล่าตรงนี้แล้วกัน ครับ ใส่ตรงนี้ ฐานตรงนี้นะครับ สามารถขยับได้นะ เดี๋ยวผมขยับให้ดู ที่จริงตัวนี้มันล็อกไว้อยู่ เพราะว่าเป็นของใหม่ตัวพลาสติก ที่จริงต้องเอาพลาสติกนี้ออก เราสาธิตแล้วกัน เนี่ยขยับได้นะครับ เป็นแม่เหล็ก ขยับได้นะครับ อันนี้ ลองไว้ตรงนี้ อันนี้ก็ใส่ตรงนี้นะฮะ แบบนี้นะ จากนั้นก็ปิด ปิดวางครับ ทีนี้ครับ ตรงข้างหน้า ทีนี้เราต้องดึงนี่ออกนะฮะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเบเกตตรงนี้นะครับ ให้เป็น 18 มิล การวัดของเหลว ตัวเครื่องมันจะฟ้องว่าให้เปลี่ยน เบเกตตรงนี้นะครับ เป็น 18 มิล ผมเปลี่ยน 18 มิลตัวนี้ ไม่ต้องไปกับพี่แล้ว นี่ 18 มิล นี่ผมเอามาใส่ แทนที่ ทีนี้ หน้าจอทีนี้เรามาตั้งค่า คู่ตรงคู่มือนี่นะ คู่มือ แล้วก็ต่อไป นี้เราก็มาเลือกโหมดส่งผ่านตรงนี้ คือโหมดเครื่องตรงนี้ แล้วก็ต่อไป แล้วก็ ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆครับ เข้าการไว้รอบหนึ่ง ทีนี้มันก็จะให้บอกว่าให้ตัวกราฟิกตัวนี้จะบอกให้ว่าเอาเพจสีขาวกับ ตัวที่ผมเติมไม่เอาใส่ ผมก็จะเพจสีขาว นี่ ใส่ตัวนี้ แล้วเราก็วัดขนาด วัดมัน นี่การสอบเทียบสำเร็จ โอเค ตัวอย่าง เราทดสอบนะครับ วัด ทีนี้ผมก็จะเอา ตัวอย่างวัด นะครับผมหาตัวอย่างก่อน เป็นสีอย่างนี้ ที่ทดสอบ ได้นะ ลองน้ำเปล่าที่ผมเตรียมไว้เมื่อกี้ ใช่ เราลองวัดดู จะออกน้ำเปล่า ลองวัดดู โอเค การใช้งานของเครื่องตัวนี้ โดยสรุปก็ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ ส่วนข้อมูล จะอยู่โปรแกรมนะครับตัวนี้จะมีโปรแกรมแถมให้ด้วย จะอยู่ในแฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะฮะ ซึ่งจะแถมติดมา คู่มือ Data Sheet ก็จะอยู่ใน แฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ อันไหนที่ อาจจะ ไม่ชัดเจนยังไงก็ตรงนี้ลูกค้าอาจจะต้องไป ดูในคู่มือแล้วศึกษาวิธีใช้งานเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ